สกายครับ ครับผม นี่เปลี่ยนชื่ออยู่นี้ผมเพิ่งรู้ว่าเปลี่ยนชื่ออยู่เนี้ย จริงๆนะครับ ผมเพิ่งรู้จริงๆเชียว เดี๋ยวเขียนว่าโอ้ยอาจจะได้ยินเสียงหมาครับอันนี้ชัดแน่ถ้าใครไม่ได้ยินก็บ้าจริงๆเชียว ทำได้ โอเค มันเป็นเกมออนไลน์ครับโอ้โหมีคนเล่นเป็นร้อย เอาออนไลน์แล้วกัน นี่มีคนให้เลือกด้วยนี่ อารมณ์มานางเมโคตรเหมือนผู้หญิงโอ้ย มันร้องเลย วันนี้เราจะมาเป็นโจรเหรอครับ ไม่เอา นี่นักเรียนนี่ว่ะ โอ้ย รถ0 บาท เครื่องบินโอ้ยราคาแพง โอ้ย โอ้ เอ๊ะปรับฟรีได้หรือ โอ้ยอาจได้ยินเสียงสุนัขชัวร์ ใครไม่ได้ยินก็บ้าแล้ว เอ้ยเดี๋ยวเขียว โอ้ยอาจได้ยินเสียงเพลงครับ คนข้างบ้านก็เปิดเพลงเพื่อไม่รู้เนี่ยผมยังงงอยู่ โอ้ก็ผม ยังงงอยู่ โอ้ข้างล่างดำโอ้ เฟี้ยวเฟี้ยว อ๋อ แล้วเหมือนเกมนี้ดริฟด้วยนะโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยยังดริฟแต่รถ0 บาทราคาก็อย่างมาก มีการคุย ผมว่าเนี่ยแบบนี้เนี่ย ออนไลน์ เยอะโอ้ยผมเพิ่งลองเล่นได้ไม่นานเองครับก็ควบคุมไม่เก่งนะครับถ้าใครบอกว่าเฮ้ยควบคุมดีๆนะเฮ้ยอย่าควบคุมดีๆนะไอ้มันเวลาเลี้ยวนี่มันจะเอาดิฟอย่างเดียวเลย ไปเลยดูความแรง รถเรา เงินนี่ผมไม่รู้นะ แต่ผมว่าเป็นเกมที่ดีเหมือนกันสำหรับคนชอบซิ่งรถ เราไม่มีชีวิตเลย เนี่ยขนาดเลี้ยวนิดเดียวยังรีบอ่ะ ไอ้ มันเล่นเป็นร้อยคนแล้วครับแลกด้วยเวลาเล่นร้อยคน เฮ้ยอะไรอะรถแม่งโคตร เป็นแบบไง รถตำรวจเหรอได้จัดการให้วิ่งไปดิอ้าว ให้ขี่ไปดิ จัดการรถคันนี้ดิ โอ้ย นี่มันเจอกันหน่อยถ้าจะดริฟอ่ะอ๋ออ๋อ นี่ สายดริฟยังอ๋อยอ โอ้ยดริฟ ย่อไอ้ โอ้เงินเพิ่มขึ้น ด้วยความแรงของรถเลยครับ ไอ้ รถด้วยความแรง รถอย่างแรงอย่าควบคุมให้มันไปขึ้นข้างบน ควบคุม ยากมากครับผม โอ้ยโอ้โห เกมจะแหลกแล้วเนี่ย อย่า รถ0 บาทเราซื้ออีกครั้งได้ครับ มันไม่นะเลย ไม่เป็นไรเลยรถ0 บาท ไม่รู้นะรถ0 บาทมันดีไง ว่าอาจจะไม่มีข้อดีก็ได้ แต่ว่าข้อเสียมันคือ ดู โอ้ยผม drift อะเกมเนี้ยครับ รถอย่าง drift อะครับรถเกมเนี้ย แค่เลี้ยวนิดเดียวดู เลี้ยวนิดเดียว เราเป็นคนตามทาง นี่โอ้ย เฮ้ยโอ้ย ถ้าในเรื่องจริงขับรถงี้นะ ผมว่าเดทอะ นี่ โอ้โห โอ้โห เอ้ยไอ้โอ้ย อุ๊ยออกสิครับ รออะไร เอ้ยขี่มานี่อันนี้เป็นรถเพื่อชีวิตของเรา รถ black กับ green black green ชื่อมันชื่อ black green เราจะไปสุดขอบฟ้า จะไปแต่สุดขอบฟ้าโอ้ยนี่ ดูความ drift ไป ดูความแรงใครจะโหลดก็โหลดได้นะครับ เยอะเยอะ ผมว่าเกมนี้ก็มันนะ มันไม่ค่อยได้ให้ทำอะไรครับ เฮ้ยขี่รถ แล้วก็ drift ผมว่านะ drift นี่ มาเลยจัดการเลย โอ้ย โอ้ย drift โอ้ย อ๋อรถแบบไม่ได้ขี้เกียจไปซื้ออีกครับถึง0 บาทก็จริงแต่เราปรับแต่งรถนะรถมันเป็นรถเพื่อชีวิตของเรารถเนี้ย จัดการดิโอ้ยโอ้ยจัดการดินี่อันนี้นะฮะฮะฮะ ใส่กับผมไปหนึ่งลายครับผม นี่ ฮะ ฮะฮะ รถแรงเหรอครับเมื่อกี้ทำ ไม่ใช่เนี่ย เมื่อกี้ก็สูสีกันเนาะ โอ้ยนี่ ย้อย ย่อ โอ้ลูก อ้าว เกมนี้เหมือนเราไม่มีชีวิตครับ ไปอ๋อขนาด เล่นได้ไม่นานแต่ก็เรื่อง drift ก็โอเคอยู่ อ๋อ แต่เรื่องความแรงนี่ผม ยังว่า ยังไม่สนใจนะ แต่เรื่อง drift นี่ผมว่า เขาจะละส้มแล้วล่ะอ๋อ เขาเรียกว่าอันธพาล ปวดเมืองแล้วอันเนี้ย เอาดิ เอาดิเขาเรียกว่าตามล่าแล้วล่ะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้เราก็ตามได้อย่างเงี้ย ไอ้คนเก่าใช่ไหมเนี่ย ไปโลก การทำไม่ทัน ฮ่าฮ่า รู้สึกผมจะเป็นใคร เยอะ โอ้ยโอ้ยดริฟโอ้โหยังดริฟโอ้ สำหรับเกมนี้ไม่มีคำว่าเล่นแบบ ไม่ดริฟอ่ะ เราจะการรถดำคันนี้ดิ รู้สึกจะสวยเกิน เกินหน้าเกินตาเรา ว่าแต่งรถก็ดีนะ แต่งโคตรดีเลยนะ ไปลูกอ๋อ ขับรถไม่เก่ง โอ้ย มันเหมือนกันเราก็ไปเหมือนกันละ เฮ้ย จะเอาไม่กันเลย ได้มาดิ เย้ย อี โอ้โหเชิญกระบองเพชรนี่ <laughs> ยังเป็นอีกเหรอ ในเรื่องจริงผมว่าไม่นะ เย้ยมันดิ เออ คือความ เมฟหน่อย นี่ ไปแล้ว เราไปป่วนที่อื่น เรื่องความแรงผมว่าก็อย่างนั้นอยู่นะ แต่ผมว่าน่าจะแรงกว่านี้นะถ้าปรับความแรงได้ ผมว่ามันเกิน limit ยังงงอยู่เบย อียอ ผมว่าผมชอบเกมนี้ โอ้โหมันเด ผมว่ามีปืนด้วยนะ ยังไม่เกี่ยงเลย ผมว่ารถอย่างเดียวนี่เราก็เป็นอันธพาลได้แล้วครับ อันธพาลแห่งรถเนี่ย ไป ย่ารถแรงเลย เงินได้กี่พันแล้ว 10,000 ไปพันแล้วไม่เป็น รู้สึกเกมนี้ เราเกิดมาก็มีเงินให้อยู่แล้วนะ <laughs> แต่เราเอารถขึ้นบ้านเนี่ย ดี ดีคือดี โอ้ยเครื่องบินเหรอ จัดการ จะจัดการเอา แล้ว คืออ้าวเฮ้ย พี่เขาออกไปเหรอเมื่อกี้ ใช่เป็นไงพี่ตา แล้วมีคนหนึ่งเดินเข้ามา ยอ แต่ลงมาเหรอ กวนนี้ก่อน นี่โอ้ยขนาดเจอทุกคนยังเหมือนคนเหล็กเหรอ แล้วคนเหล็กอ่ะ อันนี้ก็เหล็กเกิน อุ้ยไม่เป็นไรเราไม่ไปกวนไม่ไปกวนคนนี้โอ้ย จะขึ้นอ่ะ เรื่องขับรถ นี่ขอยกให้ผมแล้วกัน ย่า สุดขอบฟ้าแล้วเนี่ย โอ้ข้างหน้านี่ชุลมุนแล้วก็จะแหลก ขับรถยกขึ้นมาแล้วนะ ยังจะมาเห็นสังเกตเลย ย่อ โอ้ยแหลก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  หลุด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  หลุดครับหลุดครับ รถเราอันนั้นก็ได้ตอนไหนก็ได้ครับผม ขอชิงรถไอ้บ้าเนี่ย ออกไปเนี่ยได้ป่ะ เราแต่งตัวเป็นคนธรรมดาเนี่ยครับ เดี๋ยวต้องเคลียร์รถคันนั้น ไฟแรง เอาไฟแรงไฟต่ำ ว่าไม่ใช่ ทำอะไรวะ จะทำอะไรก็ทำเด้ๆหน่อยเพื่อ ไปไหมน่ะ รออย่างนี้นะวะไปโล เด็กๆนี่มันถนนสายเกลียนนี่วะ ถนนสายเด็กเกรียน ไม่สนครับ กลับสิครับไม่สนอะไรครับเกมสิแหลกสิครับ อย่างเงี้ย มาละความแรงละ ขอความแรงดีๆหน่อย นี่ ไฟโค้งไป ใครเคยดู The Fast มั้งครับ ถ้าดูเรื่อง The Fast มั้งผมไม่แข่งกับ The Fast ครับ เรื่อง drift ขอให้ผมครับนี่อ๋อ อ๋อ อ๋อ อ๋ออย่างนี้ ไปครับผม เพิ่งเล่น <laughs> เพิ่งเล่นยังไม่เก่ง ควบคุมยากด้วยไม่ยากหรอก ตรงเดียวครับ เรามาถึงสมรภูมิไหนเนี่ย เราต้องไปด้วยความ เดียวผม ไปด้วยท่านี้แหละ ที่เครื่องบินย่าเบรกครับผมไปครับเบรกด้วยครับ มันนี้ เดี๋ยวโค้งสิ รออะไรเล่า รออะไรเล่ามันนี่เล่า มาด้วยความแรง จะไปนู่น นั่นจะทางที่เรามาใช่ป่ะ ดูสิเราชนกับหินนี่มันจะเป็นไง เดี๋ยวดูความแรง ผมว่าก็ยังไม่แรงนะ อยากให้แรงหยิบไฟแล้ว ยะเฮ้ยโอ้ย มายังเฟี้ยวแล้วกันนะครับ ขึ้นใหม่สิครับ นะโห เหนือคน <laughs> เอารถกับผมมาอุตส่าห์แต่งนะเนี่ย ใช้คำว่าอุตส่าห์ต่อไปเอาสีดำหมดเลยครับนี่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 ขี่บนหิน นี่โอ้ย กลับใหม่สิครับ รอเลยโล ไอโล โอ้โหเกมนี้ สำหรับนักซิ่งนี่ โอ้ อ้าวตกน้ำเกิดใหม่ เออเชื่อคิดว่าจะขับในน้ำได้อย่างดิบๆแล้วสำหรับเกมนี้ก็ขอจบเกมไปเพียงเท่านี้นะครับ อยู่ เดอ บ๊ายบายครับอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ